หือ
เฮ้ยนี่ไง
หือ หูอะไรวะน่ะ
ทำอะไรอ่ะเจ๊ ทำอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหนแบบลงนี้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 
นี่ไงเขาแทงตอรอกัน
เอางี้ไปขี่ไปดูใกล้ๆไหม
วิกฤตจะอย่าเพิ่งไปดูใกล้ๆอย่าเพิ่งมึงมันเดือดเกินวิกฤตจัด
เอาเหรอ ขอบสนามไง
ไอเชี่ยบ้อง ไอเชี่ยบ้องโดตามกูจัดเลยกูกับไอเคให้มาแทงตำรวจไอชิบหาย
หู เชี่ย อะไรวะน่ะ
วิกฤตจัด กูเพิ่งโดนไป12,000เนี่ยบิน
อะไรวะน่ะเราขอไปเผือกหน่อยละกันมาลองรถแป๊บ
ระวังโดนจับ มีระวังอย่าเพิ่งไปเขาน่าจะเคลียร์กันอยู่
ใจเย็นใจเย็นฮะ วิกฤตจัดนะคะวิกฤตจัดเลย
อ๋อวิกฤตใช่ไหม
วิกฤตจัดเลยฮะ
คือเราไม่สมควรเข้าไปเพราะเราก็มีแคปอยู่
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะอย่าเข้าไปฮะเขาจะหาว่าเราอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงแบบว่ากระซวกไส้ไหลกันเลยฮะ
เราแบบเราดูแบบติดขอบสนามเลยโอ้โห
ไอ้เปอร์เขาถึงขั้นเอาวอไปกินอ่ะ
เป็นการแบบ stream แบบติด
ใช่เหรอพี่เก็บอยู่เห
เออมึง
ขอบสนาม
รอเมื่อกี้
ดูดิมึงดูดิ
จอ
กูกับไอ้เคอ่ะ
โอ้ แล้วได้โอ
ไม่คือกูอ่ะ
แบบ
เปียมปะ
กูเก็บของในตัวแล้วแต่กูไปโดนที่กระท่อม
แบบเรื่องเรื่องเรื่องเพื่อนนี่แบบตาลุกวาวเลยดูดิเดือดติดขอบจอเลยคนดู
12,000แม่งลงจัดก็คือว่าเหมือนเขาพารถไงเขาเลยหนีกันไม่ได้
โหเขาถือปืนจริงเลยอ่ะ
รวยเขาก็เลย รวยเขาก็เลยนี่เลยไงแบบว่าเหมือนน่าจะล้อมอ่ะ
โหเชื่ออะไรวะน่ะ
แล้วไอ้บ้องมี50 ดอกอ่ะ
แล้วเขาได้กดทิ้งไหม
ไม่ค่อยอยากเผือกเลยดู
ไม่รู้ไม่รู้ว่า
เปิ้ลมาดูหน้าจอม้าดิม้าไม่ค่อยอยากเผือกเลย
ใช่เหรอ
วิกฤตจัด
จริงจริงเปิ้ลมาดูดิ แบบตาลุกวาวเลยเรื่องเผือกเรื่องชาวบ้านชอบ
<laughs>
เผือกแค่ไหนดูนี่เผือกแบบทะลุจอทะลุจอได้ทะลุไปแล้วเนี่ย
ฮัลโหลอยู่จุดโอเปียม ฮัลโหลว่าว่ะ
เออ
แป๊บมึงอย่าพึ่งเขาลงจุดกันอยู่ไอ้ควาย เขาลงตำรวจลงจุดไอ้เขียวมึงอย่าพึ่งดิ
อันนี้แคสเหรอแคสเปอร์เหรอ
เค
ใช่ใช่
เอาละครับก็ดูนะครับตอนนี้เราไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะตอน
บ้องว่าไงบ้าง
บ้องขี้โง่เชี่ยไม่ยอมวิ่งขึ้นรถกู
นี้เราก็ได้แต่มองดูห่างๆ อย่างห่วงๆนะครับแต่ตอนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับมีข่าวว่าดูไว้ได้
ไม่แล้วไม่แล้วได้ทิ้งกันปะ โอเปียม
ไม่ทิ้ง
ทำการแทงตำรวจนะครับเพราะว่าดูไว้ไม่สามารถออกจากสถานที่ที่ก่อเหตุ
ไม่เคยเคไม่นี่ไอ้เครอดแต่ไอ้บ้องเนี่ยแหละ
คือกูเห็นตำรวจวอลปุ๊บกูไปแล้ว
ได้นะครับ
กูไปเก็บกระท่อมต่อ
เอาตอนนี้แล้วครับตอนนี้แล้วครับ
ป้อมก็แตก เหลือหาจุดเงินแดงอ่ะ
ใช้ชีวิตยากว่ะไอ้เชี่ย
ขอบคุณค่ะตุ๊กตาขอบคุณครับขอบคุณ 200 ดาว
มันมีทำอะไรอ่ะ
ส่องไงส่องเผือกเรื่องชาวบ้านไง
มันส่องแบบไหนเหรอ
ก็ทับแคมไงแคม
ถ้าแบบนั้นอ่ะ
แคม
ตอนนี้สวัสดีครับ
ครับ
หวัด
อันนี้มันมีน้องเปอร์เหรอคะเนี่ย
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
มัน มันเขียนแบบไหนอ่ะ
CAM F8
ถอดรองเท้าทีนึงได้ไหมครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้นะมันเกิดจากอะไรกันตอนนี้เราก็แบบสงสัย
ไอเชี่ยบ้องอยู่ไหนเนี่ย
ขอบสนามเฮ้ย
ขอบคุณเต้าตุ๊กตาของมาด้วยนะคะไอ้เต้า
เฮ้ยขอบสนาม
ขอบคุณ ใช่สวัสดีทุกคนนะคะ
เหมือนขอบสนามเลยค่ะ
ออกแล้วค่ะออกแก๊งแล้วค่ะออกแก๊ง
<laughs>
ตอนนี้เขาเหมือนกับกำลังไปแบบเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนแบบตำรวจแบบว่าให้เริ่มใหม่ เหมือนกับว่าให้คนที่เกี่ยวข้องที่จกเมื่อกี้นะคะ ขึ้นสู่ด้านบนนะคะ เพื่อทำการจกต่อ แล้วตำรวจจะทำการไล่เช่นเดิมนะคะ โดยจะเว้นช่องว่างให้เขาได้ลงมาหนีนะคะ คาดว่าจากการที่ได้ตกลงไป จากที่ฉันได้แบบว่า ได้แบบว่าข้อมูลข่าวสารมานะคะ <laughs> เหมือนมีการเทคสองนะคะ ระหว่างตำรวจกับ เขาเรียกว่า ตำรวจกับโจรนะคะ
เจ๊บ้องอ่ะ
วันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ระทึกขวัญมากเข้ามาปุ๊บก็มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าคิดเกิดขึ้นเลย
รอเทคสอง
มึงไปช่วยมันป้าหรือว่าไง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หาแป๊บนึง
ช่วยดีเฮีย
โทรหาก่อนแป๊บนึง ไอ้เช่นนี่เขาเป็นอะไรไม่ชอบรับสายโทรศัพท์ว่ะ
ตอนนี้นะคะ ฉันไม่ทราบเหมือนกันนะคะ มีบุคคลใส่หน้ากากแต่ตำรวจก็ไม่จับนะคะ ตอนนี้แต่ฉันไม่
เอ้า แล้วมันออกแบบไหน
บ้องอยู่ไหนบ้องอยู่ไหน
แน่ใจ ตำรวจต้องตักเตือนนะคะ ใส่หน้ากากในที่สาธารณะฉันรับไม่ได้นะคะ
อยู่ด้านบนเหรอแล้วลง มาได้ปะเนี่ย
คุณตำรวจเอาคุณตำรวจเอารถบัส <laughs> อันนี้รถบัสอะไรเนี่ย
ตำรวจกำลังขึ้นไปอ่ะ ตำรวจกำลังขึ้นไปอ่ะ
ตำรวจเอารถบัสมารับใครอ่ะ
คือมึงต้องต่อเทคสองปะเนี่ย
เขาปิดทางหรือเปล่าแบบไม่ให้ออก
ใช่เขาปิดไม่เขามี take สองเนี่ย เหมือนที่คุยกันด้านล่างไอ้เคเขาให้ take สองปะ
น่าจะเทคสอง
แค่เขาทำอะไรอะ
โอเคใช่คือมึง
มี
ไม่รู้
ต้องลงมา
เหตุการณ์นะคะ
เพิ่งมา
เดี๋ยวไอ้เคพาไปหนี
ประชาชนหรือว่าชาวแก๊งนะคะ ได้ปาดคอตำรวจในจุดอันนี้คือจุดอะไรจุดโอเปียมหรือว่าโคเคนอ่ะ
ก็ต้องลงมาไงคือโอเปียมครับ
โอเปียมโอเค
อันนี้จุดโอเปียมนะคะแต่ว่าเขาปาดคอตำรวจดังเชือบเลยค่ะทำให้ตำรวจต้อง
ไม่เดี๋ยวมึงลงมาทางบันไดหลังอ่ะ ลงบันไดหลังแล้วบอกเขาว่าแบบว่าผมขอ
วิสามันนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าได้วิสามันได้ไหมนะคะตอนนี้ฉันก็สงสัยอยู่ตอนนี้วุ่นไปหมดเลยค่ะ
ลงมาเลยได้ปะล่ะ แล้วให้เคไปรับ
เหมือนเขาจะมีการเทคสองกันเกิดขึ้นนะคะ
เคไปรับมาด้านหลังเลย
อันนี้เทคสองปะเทคสองปะอันนี้
เออเคตรงประตูหลังนะ
take สองปะ
take สองครับ take สองครับ
โอเคค่ะ
ไอเดี๋ยวไอเคไปรอรับมึงลงมาบันไดหลังเลย
ตำรวจบอกว่า take สองครับ take สองครับ
ขึ้นมาไฮเวย์ ทำไมอ่ะ ไอเคขึ้นไปไฮเวย์
อ๋อ โอเคได้เข้าใจแล้ว
เออมึงกระโดดลงไฮเวย์ เออดีดีน้องกูดีมากเลย
พี่เซน
ไอเคโอเปียมกับไอกระท่อมก็แตกกันนะแตกหมดแล้วเหลือเงินแดงอย่างเดียว
เอาทุกอย่างเลยเอาทอม
ไม่เอาตรงนี้ก่อน กระท่อมหนูค่อยบอกทีหลัง
กระท่อมอยู่ไกลไหม
เออมานี่มาไอเปิ้ลมาเนี่ย
โอ้โหรถ นี่อะไรอ่ะ
ส่ง
มานี่ก่อนมาเนี่ย
วุ่นวายอ่ะวุ่นวายมากเลยอ่ะ ตอนนี้ค่ะตำรวจกำลังทำการเทคสองนะคะ เพื่อจะแบบว่าจับประชาชนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เลยสงสัยอยู่ว่าเทคสองมันจะเริ่มยังไงนะคะตำรวจก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเว้นช่องทางให้โจรแล้วก็ประชา
จะไปช่วยนั่นปะล่ะไอ้บ้องปะ
ไม่มีรถเพิ่งมา
แล้วมันจะคุยกันยังไงกันอ่ะ เฮียนี่เฮียอะไรเต็มเลยวะ เอาไอ้ลิงมึงเนียนเหรอฮัลโหลมึงใครเนี่ย
อุ๊ย
ไอ้ลิง
พี่ไรจุดมันขึ้นตรงไหน
พ่อมาพ่อมา
มึงอยู่ข้างบนด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้
ข้างบนนี่ไงขึ้นบันไดข้างหน้านี้ก็ได้หรือขึ้นตรงซอกนั้นก็ได้นะขึ้นได้สองซอก
เสียงแม่งคุ้นๆ
มีซอกนี้กับซอกนี้
ดูตรง จากใจคนเลี้ยงงูสิง
สวัสดีครับ
เออเอ้ยไปวันไหนนะไอ
19พี่ไปไหมเนี่ย19อ่ะ
ไปตั้งแต่พรุ่งนี้เลยไปทุกวันเป็นไงมึงคิดว่าไงจากใจคนเลี้ยงงูสิง
เฮโดพี่ไม่เมื่อยเหรอผมถาม
เอาพุ่งตรงเลยนะ พุ่งตรงเลยนะเปิดห้องไปแล้ว
แป๊บนึงนะใส่แว่นแป๊บ
แล้วเขาทำไมเขาทำอะไร
ฮะคิดว่าไง
น่าจะเทคสองหรือเปล่า
หนึ่งอ่ะนิดนึงอ่ะ
ปะ
เฮ้ยตกตกตก
เออก็นั่นแหละเปิดห้อง
อะไรเปิดห้องวะ พ่อเราบอกว่าเปิดห้องแล้วว่าคนดู
ไปสัมภาษณ์ตำรวจไหม
อ๋อไม่เป็นไรนี่ไงเดี๋ยวให้ไปพาวใหม่มาแล้วก็เริ่มจากใหม่ตรงเนี้ยจะได้ไม่ต้อง
มันมีต้องไปสัมภาษณ์ตำรวจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่กลัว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 มันจะบานปลายก็เลยแก้ไขปัญหาไปเลยง่าย
อะไรวะ นี่นะคนดู แป๊บนึงนะ เหมือนกับ
คนเลี้ยงงูสิง เฮียแต่เมื่อคืนน่ะ ไอ้
หนูมีข้าวป่ะหนูมีข้าวป่ะม้าขอหน่อย
เชี่ยมึงเชื่อ
มีแต่โจ๊ก <laughs> ไม่ได้เอามาไปเอาไหมครับ
แหนม
ไม่เอากำลังเผือกได้ที่เลยอ่ะ
มีใครมีข้าวไหมมีใครมีข้าวไหม
กระเป๋า
กระเป๋า 1304
คือมีเหตุการณ์นะคะ ประชาชนกับแก๊งแทงตำรวจค่ะ เพราะว่า
ที่กระเป๋า
จุดด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะบนตึกนี้นะคะ เป็นจุด จกโอเปียมค่ะ จุดจกโอเปียมนะคะตำรวจคือตำรวจไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วพอตำรวจขึ้นไปปุ๊บก็ถูกปาดคอเลยค่ะ
มันมีกระเป๋าไหม
ไม่แล้วรอบหลังไอ้โทนี่อ่ะโทนี่แม่งจัด
1 2 แป๊บนะ
สี่สัตว์กูแบบ
มาแล้วอะไรวะ
มา
1295 1295
มาพอดำอ่ะแปลกตาอยู่คนเดียวไม่เห็นเหรอ
กลับมาบ้านปากชาเลยนี่
เขาอยู่ข้างบนเหรอ
อะไรนะใช่
เขาอยู่ข้างบนเหรอ
มีฮอไหมอยากบินดูอะ
อ้าว
อ้าว
เอ้าเป็นไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวฮะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวฮะเรื่องนี้ไม่เกี่ยว
ปืนตบซะ
ปืนตบ
ไม่จกครับแต่อยากโดนไล่
เอาปืนตบซะ
โเฉย
พี่โถ
ไม่ได้รับข้อมูลเรื่องนี้มาก่อนเลย
งงเลยอ่ะ
เอาไม่ใช่พี่โถนี่หว่า
ดอกไม้เสร็จพอดีอ่ะ
พี่โถเลย
กลับมาได้
เอ้ยไม่ได้จกครับแต่อยากไล่ได้หมดแล้ว
หัวแตกเลยไหมน่ะ
อันนี้หนีด้วย
ใช้โทรศัพท์ใช้โทรศัพท์
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
หนูซูมหนูจะคลิกซ้ายทำไมล่ะ
ครับ
เอ้า
มันไม่อยากได้มุมสูงไหม
เจอไหม
ขึ้นเคสเหลืองแล้วก็ซูมดู
แขนซ้อมแม่งเลย
cancel cancel
รีเซฟไล่
ชุบกูด้วยไม่ cancel ด้วยไง
นี่แม่ง speed ดีด้วย
ดีจริง
โคตรมึนเลย
แม่งยิงกูแม่งยิงกูตกไอสัตว์เอ้ยยังดีนะกูเล่นกล้ามช่วงนี้
เต็มเหลือเลือดติ่งหนึ่ง
แล้ว
ไปแล้ว
เขาทยอยหนีแล้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปหมดดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นฮัลโหล อยากเห็น feel แบบแห่แบบมดแตกรังอะแล้วแบบตำรวจไล่ตามอะไรเงี้ยมีปะมีไหมมีไหมอะ
ป้าป๋าสวัสดีค่ะป้าป๋า
เอ้ยกำลังจะโทรหาลูก love เลยเนี่ยหาเบอร์อยู่เนี่ย
เนี่ยหนูอยู่ข้างๆเนี่ย
โอ้โหลูกหน้าแก่มากเลยลูกเอ้ย
โอ้โหเอ้า
ลูกต้องถอดรองเท้าหน่อยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องนี่ลงมาหวัดดีพี่สาวดีๆสินางเด็กเปรตนี่ ว่าไงจู
ทำไมว่าน้องแบบนั้นนะเด็กเปรตอะ
ว่าไงจู
หนูโดนด่าทุกวันเลยค่ะพี่
จริงเหรอ รู้ไหมว่าเราก็เปรตจากพ่อเรานั่นแหละเรารู้หรือเปล่า
ไม่ก็เขาบอกแล้วว่าเขาให้ส่งตัวคนแทงไปก็คือส่งไปก็คือจับได้เลยไง
พี่สลิมอะไรพี่สลิมอะไรเนี่ย
อะไรนะ
เป็นน้องสลิมไงพี่สลิมเป็นพี่สลิม
เออพี่สลิม
คือถ้าเกิดว่ามึงถูกข่มขู่งั้นอย่างนี้เดี๋ยวกูเรียกไอ้บังเดี๋ยวกูเรียกไอ้บังไปรายงานตัวสอนอมึงรอสอนอก่อน
เฮ้ยไปลุย
แกไม่บ้องอ่ะ
พี่สิริเอวเล็ก
มันไม่
ใช่ไหมเอวเล็กมาก อยู่ดีก็พี่สลิมเกิดตกใจ
รอใช่ไหม
ครับขอโทษค่ะ
แล้วใครเป็นคนแทงอ่ะ
สวัสดีจ้าอันนี้มากับป้าป๋าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีพอมีตังค์ให้พี่สักแสนสองแสนไหม
มึงก็คือแทงใช่ไหมล่ะมึงอย่าพูดกำกวม
อ้ำ
สิริสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อไม่เคยให้หนูเลยให้พี่หนูก็ดีใจละ
จริงเหรอ
ลิลลี่ไอเขียวได้ไปช่วยคุณ
ก็คือมึงต้อง
คุณหินยัง
มึงต้องการยังไงอ่ะตอนนี้มึงต้องการยังไงพูดมาเลย
แล้วมันเอาออกแบบไหน
ตังค์หนูไม่มีตังค์เลยค่ะพ่อหนูขอตังค์หน่อยได้ไหมคะหนูไม่มีตังค์เลยค่ะ
ได้ปะ
เฮ้ยหายแล้ว
อันไหนแม่แรปอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่คือเพื่อนเราข้างบนหมดแล้วถูกปะ
แล็บน่าจะไปแล้วค่ะ
ใช่ไหม พ่อคะ หนูไม่มีตังค์เลยค่ะพ่อหนูขอตังค์หน่อยได้ไหมคะ
แล้ว เดี๋ยวกูส่งไอ้แรปไปเดี๋ยวกูส่งไอ้แรปไปรอแป๊บ
ครับพี่สิริ
เออ
อะไรนี่
แรปไปสอนอไอจูเรื่องเยอะอีกแล้ว
ได้เลยค่ะบอส
แม่แรปสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ลูก love ลูก love
นะหนูไปเลยนะ
ป้าปูถอดรองเท้าหน่อย
ลูกน่ารักที่สุดเลยไม่เหมือนลูกบางคน
เอ้า ไปว่าน้องทำไมอ่ะ น้องก็เป็นเด็กดีน่ารักจะตายไป
อันนี้มันคือ ลูกต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยมันคือน้องแท้ๆของลูกนะๆใช่
น้องแท้
ซิริกับสลิม
ไม่เมื่อกี้เขาเรียกหนูพี่สลิมแล้วอ่ะพี่สลิมแล้วอ่ะ
ดูดิ
จริงสวัสดีค่ะพี่สลิม ตกใจเลยเอ้า
บัดซบจริงๆเดี๋ยวจริงๆ ว่าอานานี่คือเริ่มเพ้อแล้วนะลูกเอ้ย
ค่ะเพ้อมากหนูแบบช่วงนี้แบบว่าปล่อยเขา
ติดผู้ชายจัดแล้ว
เออ ไอซีไม่พอนะสิ
เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เหรอนี่โคกอีโดยกัน
จริงค่ะจริงจริงจริง ป้าป๋าไม่รู้หรอป้าป๋าไม่รู้หรือคะ
ว้ายเพิ่งรู้
เขาแบบว่าเวลาแบบขนาด เปิดกล้องอยู่เขาก็ยัง stream คากล้องเลยค่ะแบบคอคากล้องก็มีนะคะ
โอ้โหจากใจคนเลี้ยงงูสิง
ใช่ค่ะ
น่ากลัวจริง
ป้าป๋าจำได้ไหมครั้งก่อนที่โอเวอร์ไปแบบ meeting กันนะคะ
อย่าบอกนะ
นั่นแหละผู้ชายที่นั่นน่ะเขาก็แบบคอมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ
โอ้
เว้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรผู้ชาย
แอนดิวแอนดิวไง
ไอ้ดิว
ใช่กับแอนดิวไงที่แบบว่าเออหลานได้พาไปหาแล้วรอบนั้นน่ะที่หนูเคยบอกน่ะ ป่าจะไม่ได้เหรอ
อ๋อแอนดิวไซอิ๋ว
ใช่ เอ้ย
เอ๊ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออลูก love
หนู
วันนั้น พี่พามาด้วยนะ
จริงเหรอคะ
ใช่
หนูไม่ค่อยได้เจอพี่พาเพราะที่นู่นหนูเป็นตำรวจใช่ไหมหนูก็แบบเข้าเวรยาวเลยอ่ะไม่มีเวลา
แล้วตอนนี้หนูเป็นไงบ้าง
ตอนนี้หนูอ่ะขึ้นอาวุธที่นู่นได้แล้วได้ปากฉลามน่ะ
ได้ข่าวว่าหนูจะไปอยู่นู่นเลยใช่ไหม
ใช่หนูจะมาบอกป้าป่าเรื่องนี้แหละ
อ๋อ
หรือว่าจะเปลี่ยนไปอยู่ที่นู่นสักพักหนึ่งน่ะ
ป้าป่าว่าลูกน่าจะโอเคกับที่นู่นนะเพราะว่าที่นี่ป้าป่ามองว่ามันตึงเครียด
สักพักใหญ่
และอย่างหนึ่งคือ ตรงนู้นนะมันน่าจะมีช่องทางการแสดงความสามารถของลูกอ่ะคืออันนี้ป้าป่าต้องพูดเลยนะว่าลูกเป็นคนที่เก่งก็เหมือนที่ป้าป่าบอกมาตลอดอ่ะ
ๆได้ใช่ป้าป่าก็เหมือนแบบเราอยู่ที่นู่นเราก็เหมือนแบบว่าเหมือนเสาหลักได้เหมือนแบบถ้าเราเปิดก็มีคนตามอะไรประมาณนั้น
เก่งแต่เกิดเพราะเปิดมาแต่เด็ก
ใช่ แต่ถ้าเองเฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ป้าป่าได้ป้าป่าที่นู่นมีอะไรบ้างไหมคะหนูอยากแบบว่าอยากได้แบบทรัพย์สมบัติมั่งอะที่นู่นน่ะ
เดี๋ยวคือเดี๋ยวป้าป๋าต้องเข้าไปติดต่อกับมดงานป้าป๋าก่อนว่ามันได้อะไรมาบ้างตอนนี้เพราะว่าป้าป๋าให้หลานยูนะไปหมดเร็ว
จริงเหรอ
ใช่ เพราะป้าป๋าจีบคนไม่ติดป้าป๋าก็เลยหนีกลับมาเนาะ
คือหนูเศร้าใจมากเลยอ่ะหนูแบบหนูอยากได้รถแรงสักคันน่ะที่นู่นน่ะ
ป้าป๋าลองไอ้นี่ดูให้
ได้ค่ะป้าป่า แต่ที่นู่นหนูก็แบบขับรถตึงมากเลยนะโหดมากเลยนะหนูเป็นทุกอย่างที่นี่หนูเป็นโจรที่นู่นหนูเป็นตำรวจ
สุดยอดมากลูกแต่ว่าอันนี้ป้าป๋าอยากจะแนะนำเรื่องหนึ่งนะคือลูกอ่ะ ไม่ต้องซีเรียส คือไม่ว่าใครจะมาแบบอะไรเกี่ยวกับเราแบบเออออกออควีนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นรู้ไหมเรามีความสุขเราทำไปเข้าใจปะ
เข้าใจค่ะป้าป๋า หนูก็ไม่ได้ติดอะไรนะเพราะว่าหนูอยู่กับใครหนูก็เต็มที่อยู่แล้วอ่ะ หนูแบบอยู่เอาง่ายๆหนูอยู่กับใครหนูไม่ได้สร้างไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย
เดี๋ยวป้าป๋าจะฝากแคลเซียมไปให้
แค่
พี่พาแกด้วย แล้วลูกก็ต้องป้อนแกทุกวันนะ
ได้ค่ะ ได้เลยคือจับมัดมือมัดเท้าแล้วก็แหกปาก
แล้วก็ป้อนแคลเซียมใช่
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวลิลลี่อ่ะลิลลี่ไปสั่งทำไอ้นี่มาแล้ว เป็นอะไรนะเป็นข้อต่อปลอมอ่ะ เป็นข้อต่อปลอมให้พี่แกเอาไว้ขันจะน็อกเข้าไปเดี๋ยวลูกติดให้แกด้วยนะ
ข้อต่อปลอม
ใช่
อันนี้ต้องส่งย้ายอันนี้ต้องเคลื่อนย้ายด้วยเครื่องบินนะนี่หรือเปล่าคะเครื่องบินส่วนตัวหรือเปล่า
มันเป็นนาโนลูก
อ๋อนาโนเทคโนโลยี
ใช่ขันฉีดลงไปเดี๋ยวแกก็จะเดินได้ปกติเอง
อ๋ออย่างที่ป้าป๋าแบบว่าปรับปรุงระบบของสิริใช่ไหมที่แบบว่าปรับเปลี่ยนแบบไทเทเนียมอะไรโอริเปียมแต่ละอย่างที่มันดูแบบว่าดูธรรมชาติธรรมชาติ
เนี่ยถึงบอกไงลูกอ่ะ ลูกไปนู่นอ่ะ ยังไงลูกกูเกิดแน่ ป้าป๋าจะเอาใจช่วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะป้าป๋า
สู้ๆครับพี่ซีรี
แต่เดี๋ยวเรื่องของเนี่ยเดี๋ยวป้าป๋าขอติดต่อก่อนป้าป๋าน่าจะช่วยลูกได้อยู่
ได้เลยค่ะ ป้าป๋าโนหนึ่ง
อย่าลืมนะเรา อยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยความสุขอ่ะเราก็ทำให้มันเต็มที่รู้ไหม ป้าป๋าเชื่อว่าเราอะไปได้ไกลมาก
หนูเข้าใจค่ะทุกวันนี้หนูก็พยายามจะเต็มที่แต่มันก็จะมีบางครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าเราก็เลยพักลงบ้าง
เหนื่อยล้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราอะ ตึงเครียดตลอดเวลาคือเราอย่างที่เรารู้อะแก๊งที่นี่มัน เครียด มันเครียดมากจริงๆแต่ไปที่นู่นใช่ไหม ป้าป๋าก็สัมผัสได้ถึงความ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
เฮฮา
ใช่เฮฮาปาจิงโกะมีแต่คนทุกคนน่ารักมากมาย
ป้าป๋าก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงแล้วแหละว่าเราไปนู่นเราจะไปโดนใครรังแกเพราะว่าที่นู่นคนเขาอัธยาศัยดีอะแล้วก็น่ารักด้วยนะ
ใช่น่ารักมากคนชื่อบ้าจ่างนี่น่ารักน่ารัก
จะ อะไรอ่ะจะ
น่ารักจริงค่ะ
เดี๋ยวกระต่ายจะเอาอะไรอ่ะ
จริงจริง
อุ๊ย
ฮะ ป้า <laughs> ไม่ไม่
จะเอาอะไร
ก็แบบผู้คนน่ารักไงก็ที่นู่นไงบ้าจ่างอยู่ที่นู่นไงคะเพื่อนหนูไง
อ๋อโอเคโอเค
เพื่อนหนูสมัยชวลเลยนะน่า
อ๋อโอเคจ้ะลูก
ป้าป่าไม่รู้เหรอว่าหนูเป็นเพื่อนกันแต่สมัยแบบชวลซซสองอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ พอจะรู้มาลูก เดี๋ยวป้าป๋ารีบติดต่อให้แล้วกันนะแต่ป้าป๋าต้องเข้าไปที่นู่นอ่ะเพราะเบอร์ป้าป๋าอยู่ตรงนู้น ป้าป๋ามีมดอยู่ประมาณ
ได้ค่ะ
ตอนแรกมี10 กว่าตัวตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวละสี่ห้าตัว เดี๋ยวต้องเข้าไปติดต่อซะหน่อยถ้าไม่โดนลบเบอร์ไปแล้วเนาะ
น่าจะไม่อ่ะเพราะว่าเขาปิดประเทศปรับปรุงเมืองน่าจะเปิดพรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้
ได้เลยลูกดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือให้เต็มที่นะช่วยเหลือทุกคนให้เต็มที่นะลูกนะ ให้ป้าป๋ากอดซิ
อุ้ยได้เลยค่ะป้าป่าที่นี่กอดโคตรยาก
รักลูกนะเดินทางปลอดภัยนะ
เดินทางปลอดภัยเอ้ยป้าป่าก็ดูแลตัวเองนะลินสลิมดูแลป้าป่าด้วยนะสลิมสลิมสอง
ได้ ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเป็นพี่สลิมเองก็ได้พี่รับผิดชอบเอง
พี่สลิมกับน้องสลิมว้าว
ก็ได้พี่สลิมกับน้องสลิม
ดูแลตัวเองนะคะอย่าให้ใครลักพาตัวไปนะ
ได้ค่ะดูแลตัวเอง เนี่ยสรุปแล้วผู้ชายก็ติดหนูอ่ะติดหนูทุกเมืองเลยป้าป่าหนูต้องทำยังไงดีเชื่อป้าป่ามันแรงมากๆน่ะ
พี่
ทำตัวสวยไงลูก love
อุ้ย ทำตัวหนูก็ไม่เคยพูดเพราะกับใครแต่ยายเขาถึงมาชอบเรา
โอเค เดี๋ยวกูจะเล่นแม่งต่อด้วยไอ้เฮียจูอ่ะ
เอาไอ้จูมันเอาอีกแล้วเหรอป้าป๋า
ใช่ลูก
กอดค่ะกอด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 
แล้วเป็นไงเราเลือกที่จะอยู่แก๊งไหนหรือยังลูกที่นู่น
ยังค่ะตอนนี้ยังแต่เดี๋ยวหนูก็มีแนวทางก็แก๊งพี่ชายนั่นแหละ แต่มันก็ไม่แน่นอนอาจจะมีอะไรแบบว่าเปลี่ยนแปลง หนูอยากทำตัวเองให้พร้อมก่อนนะไม่อยากไปเป็นภาระคนอื่นเวลาเข้าไปแล้วน่ะ
ถ้าได้อย่างนั้นน่ะเราไปลองไปคุยกับ หลานกับพี่แกดูก็ได้นะยูนะ แบบแนวทางเขาตอนแก๊งเขาตอนนี้เป็นไง
ใช่หนูกำลังแบบว่ากำลังศึกษาแนวทางแก๊งเขาอยู่นะ เพราะว่าหนูบางทีแบบหนูไปก็ไม่ค่อยได้แบบเวลาไม่ตรงกันเลยนะ
หนูลองหาวันว่างสักวันหนึ่งลองไปคุยกับพี่แกดูหรือว่าช่วงนี้พี่แกเขาก็อาจจะเข้ามาที่นี่นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติพี่แกติดต่อมาเดี๋ยวป้าป๋าจะให้ลูกมาคุยด้วยแล้วกันแต่ป้าป๋าว่าความสามารถลูกน่าจะสบายอ่ะน่าจะอยู่กับแกได้
เนาะ
และอย่างคือแกก็บาจี้ด้วย
ได้ค่ะ เอาพระป๋าหนูข่มไปแล้วตระกูล ตระกูลแก180หมดอะหนู35ครั้งอะคิดดู หัวร้อนกันเป็นแถวหมดแล้วน่ะ ตีปากอะ180อะตันกันทุกคนเลยมีแต่หนูคนเดียว35ครั้งคิดดู แกยังช็อกเลยอะแบบเหมือนแบบมีคนแบบว่าไปบอกต่อแล้วแบบก็มาบอกว่าพี่พายังช็อกเลย35ครั้ง
ลูกดวงดีเสมอมันเป็นสิ่งจุดเริ่มต้นดีๆสำหรับลูกไงพอลูกไปนู่นอ่ะยังไงลูกก็รุ่ง ป้าป๋าเชื่อ แต่พักผ่อนเข้าใจไหม
เอ๊ะ
ไม่ใช่ว่าไปเสร็จปุ๊บติดเกินไม่ได้นอน
ได้ค่ะป้าป๋า <laughs> หนูนอนค่ะหนูนอนหนูนอนหนูนอนหนูสัญญา
เข้าใจไหมลูก เป็นลูกคนเดียวที่ไม่ค่อยสร้างปัญหาอะไรเลยน่ารักที่สุดเลยไม่เหมือนอีกตัวหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เหมือนอีกตัวหนึ่ง
กำลังเขาเป็นเด็กเป็นเล็กกำลังเจริญเติบโตมันก็เป็นเรื่องปกติ
สร้างแต่เรื่อง แล้วดูแม่งใส่ถุงเท้าเหมือนขี้แตกเลยลูกดูสิ
ก็ลูกป้าป๋าทั้งนั้นแหละบ่นอะไรนักหนาไม่ต้องบ่นแล้วรุ่นนี้
โอเคจ้า งั้นเดี๋ยวพี่พามาเดี๋ยวป้าป๋าติดต่อไปนะลูกเลิฟ
ได้ค่ะป้าป๋า
ได้จ้าเจอกันนะ
ไว้เจอกันค่ะปวดหัวหลานแล้วก็มาปวดหัวลูก
อ่า เจริญจริงๆ ดูแม่งทำฟันเหยินใส่พี่มันอีก
ลิม ไหนลิมเอามาเอาตังมา 50,000ดิลิม
ครับพี่สิริ พ่อหนูขอตังค์50,000ให้พี่สาวหน่อยได้ไหมอ่ะ
ตะกี้ให้ตำรวจไปแล้ว
ลิมทำไมใจร้ายกับพี่จังเลยอ่ะลิม
20,000ได้ไหมคะพี่สิริ
ได้สิได้สิ
มีกระเป๋าอะไร
1295 1295 1295 1295แล้วสรุปป๊าป๋ากินอะไรป๊าป๋าไม่บอกหนูเลยนะหนูจะข้ามปีแล้วนะ
กินฮะกินอะไรลูก
ไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวที่แบบว่า
อ๋อเรนาต้า
ป๊าป๋าเป็นตัวแทนไหม
no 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 ลูก เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราคุยกันหลังบ้านแล้วกันหลังไมค์แล้วกันลูก
ได้ค่ะ
ได้เลยลูกมีไอ้นี่ของป้าป๋าอยู่แล้วนี่
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเดี๋ยวหนูทัก
ได้เลยทักมานะลูกแล้วเดี๋ยวคุยกัน
ได้ครับได้ครับจุ๊บจุ๊บ
ขอกอดอีกทีชื่นใจ love
หนูสับไปปั้นหนูไปปั้นเอวมันเนี่ยอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย
ว้ายสลิมโดนพี่ไถตังว้าย
พ่อต้องให้หนูด้วย
จริงป้าป๋าไม่ให้หนูเลยนะ
อยู่กับพ่อทุกวันไม่เคยได้ค่ะ
ใช่ เนี่ยนี่ก็ไม่ได้มานานมากแล้วอ่ะ
เออตอนนี้ป้าป๋าเหลืออยู่ 30,000อ่ะอันนี้พูดจากใจ
ก็คือ
จากใจคนเลี้ยงงูสิง
ที่ไหนเขาให้หมดเลยค่ะพี่สิ
อ้าวปากดีนะไอเด็กเวรนี่ มาดิดูมาดิ
แล้วก็เรียกคนอื่นที่รักที่รักไปทั่วเลย
ก็จริงทำไมกับลูกทำไมไม่ให้อ่ะนึกว่าเสียใจมากเอ้ยไม่ได้ดิ
เดี๋ยวไว้ลูกกลับมาอีกทีป้าป๋าจะมีเงินให้โอเคไหมขอรวบรวมตังค์ก่อนช่วงนี้
เขาโกหกค่ะเขาโกหก
เฮ้ยไอลิม
เขาโกหก
กลับมาไหนอะป้าป๋า
ถ้าเกิดว่าลูกเดินทางไปนู่นใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าลูกแบบเดินทางมาเที่ยวที่เนี่ยป้าป๋าก็จะมีเงินเตรียมไว้ให้ลูกโอเคไหม
โอเคค่ะป้าป๋า ไว้เจอกันนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เจอกันจ้า จ้าโชคดีจ้า
โชคดีมี
นี่ใครอ่ะ
อ๋อว่าที่ลูกหนูอีกคนนึงค่ะว่าที่ลูกชาย
โอ้โหตายหา ไปก่อนดีกว่า ไปก่อน เจอกันนะลูกเลิฟ
เจอกันค่ะ ปัปเปอร์
ครับ
เขาก็ยังจบกันอยู่ใช่ปะตรงเนี้ย เปอร์เสียใจด้วยหน้าตาไม่คุยด้วยเพราะตาปวดหัวมากกับลูกหลานน่ะ คุณตาเป็นคนแบบนี้แหละแกปวดหัวกับลูกหลานเวลาแบบเจอแบบลูกหลานคนใหม่อะไรแบบนี้แนะนำใหม่แกจะไม่อยากคุยด้วยน่ะเป็นเรื่องปกติ อย่าให้แกแบบว่าอยากได้เจอลูกหลานเลยแกแบบขอเถอะวันหนึ่งอ่ะขอให้อยู่แบบสบายสบายอ่ะไม่ต้องเจอลูกหลานอะไรแบบนี้แกบอก พอเห็นว่าหลานนี่ป้าแบบว่าไอ้นี่เลยอะสลัดออกเลยอะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.